เพิ่งจะเปิดตัวกันไปนะครับสำหรับโครงการกบขกับทิพยะเติมเต็มความสุขส่งต่ออนาคตครับท่านผู้ชมฮะอันนี้ก็เป็นการมอบสิทธิพิเศษให้กับสมาชิกกบขนะครับคือให้ทางสมาชิกกบขเนี่ยเขาสามารถมีประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลได้นะครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็ใช้เงินในการซื้อเบี้ยประกันซื้อความคุ้มครองเนี่ยไม่มากนะครับท่านผู้ชมฮะก็เป็นโครงการที่จัดขึ้นนะครับเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีของทิพยประกันภัยและครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีของกบขคือเลขเหมือนกันแค่สลับตำแหน่งกันเท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นแคมเปญนี้ก็เลยเกิดขึ้นให้กับสมาชิกกบขนะครับคืออะไรบ้างคือซื้อประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคลเนี่ยนะฮะยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
บาทคุ้มครองสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะ
เออหรือไม่เอาเอาเจ็ดสิบสองบาทได้ไหมเจ็ดสิบสองบาทก็ได้เหมือนกันให้ความคุ้มครองสูงสุด เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนี่ใครที่เป็นสมาชิกกบข
อื้อฮือ ค่ะ
รีบเลยนะฮะซื้อประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคลเอาไว้ได้มีความคุ้มครองติดตัวไว้อุ่นใจสบายกว่านะครับแล้วก็ซื้อกันได้ยาวๆเลยจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปี หกแปด ปีหน้านั่นเลยนะฮะแล้วก็มีลุ้นนะ ทุกกรมธรรม์เนี่ยมีลุ้นพวกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามีลุ้นสลากออมสินกระเป๋าเดินทางด้วยนะครับแล้วก็เงินในโครงการเนี่ยนำไปมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนในสังกัดสปทอีก ยี่สิบเจ็ด แห่งด้วยนะฮะรวมถึงบุตรของสมาชิกกบขด้วยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งเจ็ดสามหก นะครับ